ครับกราบสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่ 6 พฤษภาคม พ.ศ. 2568กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีวัว โคมแม่ลูกมาแบ่งปันพี่น้องอยู่4โคมครับ 4โคม4ชุด เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอนำเรียนกฎกติกานะครับพี่น้องครับ สำหรับ คลิปนี้ปกติผมก็สิเปิดแบ่งเป็นราคาหน้าคอกแหละครับพี่น้องครับ แต่ว่าผมก็สิส่งฟรีให้คือเขา แต่ว่าส่งฟรีได้แค่100 กิโลนะครับพี่น้องครับเพราะว่าราคาเขาบ่ได้ขายแพงแล้วก็งัวตัวใหญ่พร้อมสมน้ำสมเนื้อพร้อมครับพี่น้องครับ ส่งฟรี100 กิโลเมตร เว้าราคาหม่องขายพอปกติเป็นราคาหน้าคอกนะครับ แต่ว่าทางช่องเขาก็ยัง เห็นใจ FC ต่างคนต่างเห็นใจกัน ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับ 065-207-6884 พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ มามังคมที่หนึ่งครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกเมียลูกบ่เกินตัวที่สาม แม่130บวกลูกสาวอายุ4 เดือนกว่า นี่ครับตัวลูกสาวเป็น ผู้ใดบ่มักก็บอกผ่านนะครับผมก็ว่ามันงามในสายพันธุ์ของเพิ่นแหละครับพี่น้องครับ แม่เป็นไทยกลางพื้นบ้านนี่ครับพี่น้องครับ อันนี้ลูกหลอดด้วยครับแต่ว่าเราบ่มีใบหลอดหรอกงัวมันถึกเป็นบ่หัวซ่าเจ็บครับ นี่ตัวแม่กับอ้วน นี่ตัวแม่ ราคา 14,500 บาทนะครับ มองขายครับถ้าเกิน100 กิโล ออกค่ารถซอยผมครับ นี่ครับขายถึกๆไปเลยครับ บนตัวนะครับซื้อได้ก็ยังซื้อครับซื้อบ่ได้ก็บอกผ่านครับพี่น้องครับเพราะว่าผมคนไปขายสนามก็ได้ครับพี่น้องครับ นี่ตัวลูกสาวนะครับ มามังคมที่สองเป็นแม่ลูกเมีย ลูกตัวที่สองแม่สูง140บวก ลูกสาวอายุ4 เดือนกว่าเช่นกันครับ นี่ครับ เอาไป 14,500เช่นกันครับพี่น้องครับ ราคาเดียวกันนี่ตัวแม่ครับ แม่สูงๆครับ เพิ่งลูกตัวที่สองครับ ลูกสาวใจลูกสาวหนาๆทุกตัวครับ ตัวลูกสาวตัวสีขาวนะครับพี่น้อง หนาๆครับ นี่ครับตัวลูกสาวครับ ต้นเนื้อลูกสาวกับพานเนาะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ขายถือกับว่าขายแพงกับตีดิ คลิปนี้ว่าต้องตีครับซื้อเลยครับ มานี้มามังจุดที่สามครับเป็นแม่ลูกเมีย งูลูกแรกแม่140บวกกินกัน นี่ตัวแม่มัน ลูกสาวอยู่3 เดือนกว่า ตัวลูกสาวสิมีอุบัติเหตุตั้งแต่น้อยๆไม่ทางเปียกตาเพิ่น แต่ว่าหายดีเป็นปกติแล้วครับแต่ว่าก็ต้องบอกอย่างเงินไม่มีตำหนิหยัง นี่ลูกสาวนั่นนะ มันมีครับงัวโตแบบนี้สดๆแบบนี้ 14,500 คือกันครับ เอาไปเลยครับงัวต่อครับ ถ้ายกมานี่ผมเอาโคมละ 13,000 ครับ เอาไปตั้งฝูงตั้งฟาร์มได้เลย มาเบิ่งชุดสุดท้าย ชุดสามตัว ในราคา 12,000 บาท ประกอบด้วยงัวผู้ลูกกำพร้าเนี่ยอายุ 3 เดือนกว่า เอาไปบ่ต้องป้อนฮำป้อนนม บ่ต้องป้อนหยัง กินหญ้ากินฟางไปแล้วครับ แล้วก็แม่ลูกไทยนี่ครับ ลูกอายุ 2 เดือน เอาไปเลยครับ 12,000 บาท ขายถืกๆ ขายลูกจักไปเลยครับ คลิปนี้ครับ ครับ ท่านใดว่าแพงบอกผ่านนะครับ ไปหาซื้อหม่องอื่น ราคานี้เพิ่นบ่ส่งฟรีให้ก็มาหาผม ไปหาเบิ่งสนามก่อนก็ได้ครับ กล้าท้ากล้าการันตีเลยครับ ว่างัวโตแบบนี้ ลูกโตแบบนี้ ราคาแบบนี้ มันหายากอยู่หรอกครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ กราบสวัสดีครับ